ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะแล้วก็สวัสดีนักเรียนที่อยู่ปลายทางพร้อมทั้งคุณครูที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะคะพบกันอีกครั้งในกลุ่มสาระการเรียนรู้อะไรคะ การงานอาชีพและเทคโนโลยี ค่ะ เราพบกันในชั่วโมงที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย ของวันนี้ชั่วโมงที่เท่าไหร่คะชั่วโมงที่5เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีมีความสุขใช่ไหมคะ เดือนนี้เดือนอะไรเอ่ย เดือนอะไรคะเดือนธันวาคมนะคะนักเรียนทราบไหมคะว่าเดือนธันวาคม มีวันสำคัญอะไร วันพ่อแห่งชาติตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ วันที่5เต็มๆลูก5อะไร วันที่5ธันวาคมเก่งมากๆเลยแล้ว ในเดือนนี้วันที่5เราตรงกับวันอะไรนะ วันจันทร์เด็กๆมาโรงเรียนหรือเปล่าคะ ไม่ต้องมานะคะโรงเรียนหยุดแต่ว่าเราอยู่ที่บ้านเราทำอะไร เราต้องทำอะไรเอ่ย ทำอะไรเอ่ย วันพ่อเราต้องทำอะไรคะ เราไม่ได้มาโรงเรียนแต่เราก็สามารถที่จะไหว้พ่อที่ไหนคะ ที่บ้านวันพ่อ เป็นวันสำคัญใช่ไหมคะเป็นวันอะไรเอ่ย เป็นวันอะไรคะใครทราบบ้าง วันที่5ธันวาเนี่ยที่เด็กๆบอกว่าเป็นวันพ่อวันพ่อเนี่ยเป็นวันอะไร วันประสูติของใครคะ เป็นวันอะไรของใครคะ ของในหลวงของเรานั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงอย่างไรบ้างเอ่ย ตอนเช้าของวันที่5เราสามารถที่จะไปไหนได้คะ ชวนคุณพ่อไปไหนเอ่ยคุณแม่ไปทำอะไรคะตอนเช้าไปใส่อะไร ใส่บาตรเก่งมากเลยแล้วตอนเย็นเด็กๆอาจจะต้องจุดอยู่ที่บ้านจุดเทียนอะไรคะ เทียนชัยถวายพระพรใช่ไหมคะเด็กๆก็จุดตามเพราะว่าเรามีการถ่ายทอดเด็กๆก็สามารถที่จะอะไรคะแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงของเราได้นะคะเดี๋ยวตอนท้ายใกล้ๆท้ายชั่วโมงคุณครูมีอะไรมาฝากเด็กๆนะคะแต่ตอนนี้ อยากจะออกกำลังกายไหมเอ่ย อยากจะออกกำลังกายขยับขาขยับแขนนะคะเพลงนี้เด็กๆสามารถทำท่าประกอบได้เพราะว่าเราเป็นอะไร เราเป็นคนไทยใช่ไหมคะ เราเป็นคนไทยหรือเปล่าเป็นหรือเปล่าคะ ถ้าเราเป็นคนไทยเราจะต้องทำท่าประกอบเพลงนี้ได้
เราคนไทยไปไหนต้องไหว้ไว้ก่อนเราเด็กไทยไปไหนต้องมือไม้อ่อน แม่คอยสอนพ่อคอยย้ำทำให้ทุกทีสวัสดีของดีๆแบบไทยไทยอย่าไปลืมอย่าไปเพ้อยามเจอผู้ใหญ่ยกมือไหว้สวัสดีทุกที่ก่อนเราคนไทยไปไหนต้องไหว้ไว้ก่อนเราเด็กไทยไปไหนต้องมือไม้อ่อน ตอบแทนคุณผู้การุณมีน้ำใจกล่าวขอบคุณยกมือไหว้อย่างไทยแท้ ใครได้พบใครได้เห็นเป็นต้องชมแน่อย่าเชิญแชร์กล่าวคำนี้ดีแน่นอนเราคนไทยไปไหนต้องไหว้ไว้ก่อนเราเด็กไทยไปไหนต้องมือไม้อ่อน ผิดแล้วเชยอย่าทำเลยให้เขาผ่านโกรธกล่าวขอโทษยกมือไหว้ให้สงสารเอกลักษณ์ของไทยนี้มีมาแสนนานสามคำนั้นท่านให้จำทำทุกขั้นตอน เราคนไทยไปไหนต้องไหว้ไว้ก่อนเราเด็กไทยไปไหนต้องมือไม้อ่อน แม่คอยสอนพ่อคอยย้ำทำให้ทุกทีสวัสดีของดีๆแบบไทยไทยอย่าไปลืมอย่าไปเพ้อยามเจอผู้ใหญ่ยกมือไหว้สวัสดีทุกที่ก่อนเราคนไทยไปไหนต้องไหว้ไว้ก่อนเราเด็กไทยไปไหนต้องมือไม้อ่อน ตอบแทนคุณผู้การุณมีน้ำใจกล่าวขอบคุณยกมือไหว้อย่างไทยแท้ใครได้พบใครได้เห็นเป็นต้องชมแน่อย่าเชิญแชร์กล่าวคำ นี้ดีแน่นอนเราคนไทยไปไหนต้องไหว้ไว้ก่อนเราเด็กไทยไปไหนต้องมือไม้อ่อน ผิดแล้วเธออย่าทำเลยให้เขาผ่านโกรธกล่าวขอโทษยกมือไหว้ให้สงสารเอกลักษณ์ของไทยนี้มีมาแสนนานสามคำนั้นท่านให้จำทำทุกขั้นตอน
เป็นอย่างไรบ้างคะเราคนไทยเจอกันต้องทำไมคะ เจอกันทำยังไงคะ สวัสดี ถ้าเป็นคนต่างชาติเวลาเขาเจอกันเขาทำไมกันเอ่ย เขาทักทายกันยังไงคะ เขาจับมือกันใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเป็นคนไทยเราเจอกันเราต้องสวัสดีค่ะ จำได้ไหมเอ่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไป จันนี่ อาทิตย์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไปคะ โอ้โหเก่งมากเลยแหล่งของข้อมูลจำได้ไหมว่าแหล่งของข้อมูลเนี่ยมีกี่ประเภท กี่ประเภทคะ3ประเภทประเภทที่1คืออะไร ประเภทสื่อเก่งจริงๆเลยประเภทที่2ประเภทบุคคลประเภทที่3ประเภทสถานที่โอ้โหเก่งจังเลยจันนี่ครับประเภทสื่อได้แก่อะไรบ้างลูก ประเภทสื่อใครตอบได้บ้างเร็วประเภทสื่อ อะไรคะ โทรทัศน์ใช่ไหมคะ หนังสือพิมพ์อะไรอีกคะ วิทยุแผ่นซีดีรอมใช่ไหมคะ โทรทัศน์ แล้วประเภทบุคคล บุคคลนะลูกอะไรคะ ครูใครอีก ผู้ที่รู้รู้อะไรผู้ที่รู้รู้อะไรคะ รู้ข้อมูลใช่ไหมคะรู้ข้อมูลของเรื่องที่เราต้องการจะทราบใช่ไหมคะและแล้วก็ใครคะ พ่อแม่ ไอ้แล้วประเภทที่3ล่ะคะ ประเภทสถานที่ใช่ไหมคะได้แก่อะไรเอ่ย ห้องสมุดอะไรอีก พวกร้านหนังสือนะคะที่เป็นสามารถที่จะให้ความรู้แก่เราเด็กๆเก่งมากเลยแต่ในวันนี้นะคะในวันนี้ชั่วโมงนี้ เราเรียนเรื่องข้อมูลไปแล้วใช่ไหมคะเราเรียนเรื่องแหล่งของข้อมูลไปแล้ว เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะมาเรียนถึงเรื่อง อะไรคะอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ รู้จักไหมเอ่ย รู้จักอุปกรณ์ไหมคะอุปกรณ์เทคโน